รถจักร ศูนย์แปด สามสอง ยู นะครับ ทำงานย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ ย่านที่มีรถจักรจอดอยู่จำนวนมาก แอล ที ศูนย์หก แอล ที ศูนย์เจ็ด แอล ที ศูนย์สี่ เอฟ บี ศูนย์สอง เอ็ม ที ที ศูนย์สอง แล้วก็ บี อาร์ ศูนย์สอง นะครับ เค เอส ที สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จอดทางด้านนู้นนะครับ ตอนนี้วิ่งหาตำแหน่งนะครับ ตอนนี้นะครับ แอดอยู่ในย่านที่มีรถจักรมากที่สุดนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนที่กำลังมีการก่อสร้างนะครับ รถไฟทางคู่นะครับ สายใต้นะครับ บริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ก็มีการขุดวางท่อกันอยู่นะครับ นี่ครับ ศูนย์แปด สามสอง ยู เตรียมเดินทางออกไปทำงานนะครับ นี่ก็เป็นย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ หลังจากที่ไปลุมทำบริเวณจุดตัดทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องจักรก็ถูกมาจอดเก็บไว้ที่นี่นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุก บางส่วนก็ยังมีงานเกี่ยวกับวางท่อนะครับ วางท่อระบายน้ำนะครับ นี่ก็เป็นงานวางท่อระบายน้ำนะครับ ก็มีรถจักรขนาดเล็กนะครับกำลังทำงานอยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถจักร JNR กันครับ รุ่น ดี ดี ห้าหนึ่ง number หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ หลังจากเสร็จงาน จุดตัดที่บ้านโป่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายฝั่งนะครับ มาทำย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่ก็เป็นสะพานเกือกม้านะครับ ของชุมชนหนองปลาดุกนะครับ สร้างข้ามทางรถไฟนะครับ นี่นะครับ เรามาอยู่ในย่านที่มีการ สร้างรถไฟทางคู่นะครับ นี่นะครับ เจ้า ดี ดี ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เตรียมที่จะ โรยหินนะครับ นี่นะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ประแจนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอปรับระดับนะครับ นี่ครับ โอรถจักร JNR รุ่น ดี ดี ห้าหนึ่ง number หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายฝั่ง มาทำทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ